สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับจัยซังพารวยคือเก่านะคะสวัสดีทั้ง FC เก่า FC ใหม่ทุกๆคนนะคะพี่น้องคะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยฮานอยวันที่ 27 กันยายน 64 เนาะพี่น้องเนาะ ก่อนคำนวณเนาะค่ะคำเตือนเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ก่อนเราไปคำนวณวันที่ 27 เนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งวันที่ 26 ก่อนเนาะค่ะแตกบอเนาะพี่น้องเนาะ แตกกี่เด้งนะคะ วันที่ 26 จะให้เด่นเฉพาะกิจ 7 กับ 6 เนาะพี่น้องบนมา 2 4 7 นะคะล่าง เข่า 7 พี่น้องล่าง 2 3 นะคะเข้าตัว 2 3 ค่ะพี่น้อง เด่นพิเศษจะให้ 5 และ 4 นะคะพี่น้องคะ แตกทั้งบนทั้งล่างนะคะ 5 กับ 4 เนาะพี่น้องเนาะ4 บนบ่เข่าเนาะค่ะพี่น้องเข่าบน เข่าตารางเนาะค่ะ เด่นปกติจะให้ 1 กับ 0 พี่น้องบนมา6 9 4 ล่าง 7 4 นะคะพี่น้องคะ บ่เข่าตัวเด่นเนาะค่ะพี่น้องมาเข่าตัวเด่นรวมค่ะตัวเด่นรวมจะเข้าเกือบทุกนอยเลยนะคะพี่น้องคะ เด่น VIP จะให้ 3 และ 2บ่เข่าพี่น้องบนมา409นะคะ เข้าตัว09พี่น้องล่าง07ค่ะ เข้าตัว07แตก3คู่นะคะแต่ว่าตัวเด่นเข้า ทุกนอยนะคะพี่น้องคะเด่น4และ3เข้าทุกนอยนะคะ มาดูวันที่27 กันยายนน้ำกันค่ะพี่น้องไปพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะ27 กันยานะคะ ใจจะเอาผลการออกรางวัลวันที่26 กันยาเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง4ตัวบนนะคะ ปกติ1694พิเศษ3655 VIP 5409นะคะเอามาบวกกันค่ะพี่น้องค่ะ1บวก6บวก9บวก4บวก3บวก6บวก5บวก5บวก5บวก4บวก9นะคะพี่น้องได้57ค่ะ57นะคะถอย56เพิ่ม58นะคะพี่น้องคะ อยากได้3ตัวเอา5มาด้วยค่ะแต่ว่าใจจะคิดแค่2ตัวเหมือนเดิมนะคะ61ถึง69ค่ะพี่น้อง61 62 63 64 65 66 67 68 69 71 72 73 74 75 76 77 78 79 81 82 83 84 85 86 87 88 89นะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งค่ะความน่าจะเป็นนะคะพี่น้องจะมา62ค่ะ64 67พี่น้อง กับ65เนาะค่ะเนาะมักเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องมักนอกเหนือจากนี้ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะแล้วแต่มักค่ะ ใจเป็นได้แค่แนวทางเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะมาดู71ถึง79นะคะ เจมัก76พี่น้อง75 72ค่ะ กับ71พี่น้อง มักบ่คือกันเนาะค่ะเนาะ79ก็มักเด้อค่ะพี่น้องค่ะ79ก็มักอีกก่อน81ถึง89นะคะพี่น้องค่ะ81ถึง89นะคะใจมัก87พี่น้อง89 83 84พี่น้อง เนาะค่ะมาดูตัวเด่นนะคะแล้วแต่พี่น้องสิจับใส่ตัวเด่นเนาะค่ะเนาะแล้วแต่พี่น้องสิมักเนาะค่ะ เด่นเฉพาะกิจวันนี้นะคะอยู่ที่2และ1พี่น้อง เด่นพิเศษนะคะอยู่ที่5และ4นะคะ5และ4มาอีกแล้วพี่น้องเมื่อวานนี้เด่นพิเศษก็5และ4เนาะพี่น้องเนาะเด่นปกตินี้ก็เข้ายากนะพี่น้องแต่ว่าถ้าเข่าทั้งสองเลยค่ะ เด่นปกติอยู่ที่8และ7นะพี่น้องเนาะ8และ7นะคะ เด่น VIP อยู่ที่2และ1นี่พี่น้อง เด่นรวมนะคะเด่นรวมทุกน้อยนะคะพี่น้องคะ4และ3เอาก็คือกันกับเมื่อวานนี่แต่พี่น้องมาเหมือนกันนะคะเลขจะคล้ายๆกันกับเมื่อวานนะคะ เมื่อวานก็เด่น4และ3 4เข้าเกือบทุกน้อยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่มือเนาะพี่น้องประมาณนี้ค่ะพี่น้องคะ เบิ่งทันบ่ค่ะเบิ่งบ่ทันพี่น้องก็แคปไว้เนาะค่ะเนาะ ก่อนจบคลิปเหมือนเดิมค่ะพี่น้องคำเตือนนะคะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ใจกระเสียวไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะพี่น้องคะมื้อนี้ใจกระเสียวไว้ซ้ำนี้ค่ะขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีสุขุสุขคนเนาะค่ะสวัสดีค่ะ